แต่กูถ่ายอะครับ เชี่ย
หลังฉีดมันจะปวดต้นแขนเล็กน้อยนะ2-3 วัน
ผม ครับ
งดใช้งานหนักๆข้างที่ฉีดวัคซีนที่2-3 วัน
ครับผม
วันนี้กินน้ำเยอะๆถ้าปวดให้กินพาราลดไข้ได้เลยนะ
ครับผมกินถ้าฉีดเสร็จแล้วเรากินได้เลยใช่ไหมครับ
อะไรนะ
ถ้ากินเสร็จแล้ว ฉีดเสร็จแล้วกินได้เลยใช่ไหมครับ
ถ้าฉีดแล้วกินได้เลย
ครับผม
ดื่มน้ำเยอะๆนะวันนี้ดื่มให้ได้เป็นลิตรนะ
ครับผม ครับผม เอาไปกันร้อนดีไหมครับ
โอ้แล้วแต่เธอสิเฮ็ด
ครับผม ผมขอบคุณครับ
สังเกตอาการหลังฉีด30 นาทีอ่านเอกสารที่ไปด้านหลังขึ้นป้ายสังเกตอาการด้านหลังนะ
ขอบคุณครับผม ครับพี่น้อง ขอบคุณครับเสร็จแล้ว โอเคเสร็จแล้วอ่ะฮะ สวัสดีครับพี่ <laughs> รู้สึกเจ็บไหมครับพี่ผมขอสอบถามนะครับ
ไม่ครับ
โอเคฮะ เฉยๆนะเฉยๆ ครับผมขอบคุณครับตอนนี้เราก็แค่รอนะฮะ รอ หมด30 นาทีตอนนี้เราก็มารออย่างเดียวนะฮะท่านผู้ชมฮะก็ฉีดได้เรียบร้อยเข็มแรก ไม่รู้จะรอดหรือไม่ ครับ ครับท่านผู้ชมครับ เราไปก่อนนะฮะวันนี้ บายจ้า